สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอุ้มกำลังจะไปตรวจโควิดที่จังหวัดอุดรธานี ซึ่ง เอ่อ ขอพูดอาการก่อน อาการตอนนี้นะคะ ก็คือไปในร้านอาหารเดียวกันกับที่ผู้ติดเชื้อไป แต่ว่าไปคนละเวลา เหมือนเขาบอกว่าไปถึงร้านประมาณห้าทุ่มใช่ไหม แต่ว่าเราออกมาประมาณสี่ทุ่มสี่สิบห้านาที ซึ่งก็ไม่รู้ว่าประมาณห้าทุ่มคือแบบเป๊ะไหมอะไรเงี้ย ก็เลย แล้วหลังจากนั้นพอรู้ข่าวใช่ไหมคะ ก็เลยมีอาการเจ็บคอ แล้วก็เหมือนเป็นหวัดลงคออ่ะ มีน้ำมูกหน่อย <coughs> นั่นแหละ ก็เลยว่าจะไปตรวจดู ซึ่งที่อุดรเนี่ยก็จะมีโรงพยาบาลที่หาข้อมูลมานะคะ ก็จะมีโรงพยาบาลอุดร จะมีการตรวจสองแบบก็คือ rapid test แล้วก็ พี ซี อาร์ rapid test เนี่ยก็คือการตรวจเบื้องต้น เหมือนว่าจะผลการตรวจเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เห็นผล ไม่ใช่เห็นผล
รู้ผล
เชื่อผล
เชื่อผลก็น่ากลัว
มีความน่าเชื่อถือ มีความน่าเชื่อถือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแบบ พี ซี อาร์ เนี่ยก็จะ ก็คือแม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วของโรงพยาบาลอุดรเนี่ยก็คือตรวจแบบ swab test ก็คือใช้ไม้นะคะ แหย่เข้าไปในจมูก ทั้งสองแบบเลยทั้ง rapid test แล้วก็ พี ซี อาร์ แต่ว่าโรงพยาบาลที่เราจะไปในวันนี้นะก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพ จะเป็นการตรวจแบบเจาะเลือด แล้วก็ตรวจแบบ rapid test ส่วน พี ซี อาร์ เนี่ย อ่าราคาก่อน ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ณ ณ วันที่ไปตรวจ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ สิบเอ็ด
อืม
สิบเอ็ด เมษา แล้วก็มันจะมีรอบตรวจอะประมาณ แปดโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่ง แล้วก็มีรอบบ่าย ถ้าตรวจรอบเช้าก็คือรู้ผลภายในวันนั้นเลย ส่วนตรวจแบบ พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นแบบ drive thru ก็คือขับรถเข้าไปแล้วก็แหย่จมูก แล้วก็เอาผลไปตรวจนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ห้าพัน บาท ซึ่งวันนี้เราจะไปตรวจแบบเจาะเลือดนะคะ เรากำลังเดินทางไปตอนนี้ประมาณเกือบสิบโมงละ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง ต้องขอออกตัวก่อนนะคะ ว่าอุ้มไม่ใช่หมอนะคะ ก็ข้อมูลที่พูดไปเนี่ยก็คือได้ศึกษามา แล้วก็ได้โทรถามเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ถึงแล้วนะคะ แอบกลัวอยู่นะเนี่ย เป็นเต็นท์แบบ drive thru นะคะ ถ้าตรวจแบบเจาะเลือดเนี่ยต้องเข้าไปข้างใน เมื่อมาถึงโรงพยาบาลนะคะ ก็จะมี เอ่อ เจ้าหน้าที่เขาเรียกว่าสอบประวัติ สอบถามไทม์ไลน์แล้วว่าเราไปแบบพื้นที่เสี่ยงมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้ก็มีรถมารับค่ะ ตอนนี้อยู่บนรถ ไปที่จุดตรวจค่ะ <laughs> กลัว นี่นะคะก็ตรวจเสร็จแล้ว เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รอผล เขาบอกว่าเดี๋ยวจะพยาบาลเนี่ยจะโทรมาแจ้งประมาณสองชั่วโมง แล้วก็ไปรับผลตรวจได้ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป เมื่อกี้ใช่ไหมคะ ก็เมื่อไปถึงโรงพยาบาลใช่ไหม เขาก็จะเหมือนถามไทม์ไลน์เราว่าเราไปในจุดเสี่ยงหรือเปล่า ทำไมเราถึงอยากตรวจอะไรเงี้ย แล้วก็นั่งรอรถแป๊บหนึ่งก็มีรถมารับเราไปที่ห้องแผนกฉุกเฉินแผนกเจาะเลือดนั่นแหละ แล้วทีนี้เขาก็เหมือนมีพยาบาลมาบอกเราว่า ไม่แนะนำให้ตรวจแบบนี้ เพราะว่ามันเห็นผล ผลมันเชื่อถือได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติว่าเป็น negative เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ติดอะไรประมาณนี้ ก็คือแนะนำให้ตรวจทั้ง พี ซี อาร์ แล้วก็แบบ rapid ควบคู่กันไป แต่อุ้มก็ยังจะตรวจแบบนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เข้าไปในจุดเสี่ยงอะไรขนาดนั้นนะคะ แล้วก็อาการที่เจ็บคออะไรเงี้ย วันนี้มันก็ดีขึ้นแล้ว ไม่รู้ว่าแพนิคไปเองหรือเปล่า นั่นแหละ ก็รอดูผลว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้โรงพยาบาลอุดรนะคะ ซึ่งข้างหน้าเนี่ย เต็นท์ขาวๆเนี่ยที่เรากำลังจะผ่านเป็นการตรวจแบบ พี ซี อาร์ สำหรับคนที่เสี่ยงมาก ก็คือการตรวจแบบ swab test นั่นเอง คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมง แล้วก็
ที่หนึ่ง
อีกที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงแถวข้างโรงพยาบาลที่เป็นตู้บัวแคร์ ตรงนั้นจะเป็นตรวจแบบเอ่อ rapid test นะคะ ซึ่งของโรงพยาบาลโรงพยาบาลอุดรเนี่ย ตรวจแบบ rapid test ก็ต้องแหย่จมูกเหมือนกัน rapid test จะอยู่ที่ ห้าร้อย บาท แล้วก็ พี ซี อาร์ เนี่ย สามพันหกร้อย บาท rapid test จะอยู่โซนนี้เลยแถววงเวียน เมื่อวานมาแล้วรอบหนึ่งแล้วคนเยอะมากเลยอะ ก็เลยไม่ได้นั่งรอ เป็นไงเยอะไหม ตรงนี้นะคะ ก็เต็มอะ แต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น พอรอได้ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องขอตัวไปลุ้นผลตรวจที่บ้านก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็ไปรับผลตรวจมาแล้วนะคะ ก็จะได้ใบแบบนี้หนึ่งอัน แล้วก็ใบรับรองแพทย์หนึ่งอัน อันนี้เขาก็บอกว่าเป็น negative ตรงนี้ แล้วก็ประมาณว่าถ้า อันนี้มันตรวจได้แค่แบบเหมือน เหมือนมันแบบผลมันไม่ชัวร์ ถ้าอยากได้ชัวร์กว่านี้ก็แนะนำให้ไปตรวจแบบ พี ซี อาร์ นะคะ แล้วก็ถ้ามีอาการไข้ไอหรือว่าเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ย ก็แนะนำให้ไปตรวจแบบ พี ซี อาร์ อีกรอบนึงค่ะ ทำไมขาตั้งสั่นเลย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย